กับยวนกับลาว
ข้ามาบ้านเราอย่างยิ่ง
อย่างยิ่ง รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
หัวใจมาให้กันหนึ่งดวงใจของกันและกันไม่ความสัมพันธ์ยืดยาว
ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเอ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเอ้าจงเจริญ
วันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากคุณฤทธิ์ลือชาและก็ขอบคุณทุกท่านนะที่มาเป็นเกียรติใน
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วย
ขอบคุณครับ
อาจารย์นักดนตรีรวมกันแล้วอายุมากกว่าสนามหลวงอีก
หน้ามืด ไม่น่าเลย
ขอบคุณครับคุณปัญญาครับ
คุณครับเอาละ
ไม่ใช่ปัญญานิรันดร์กุลนะฮะ
ให้
คุณตั๊กมยุราเชิญนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โหหน้าตาสวย
โอ้คุณจ๋าอย่ามายืนใกล้ผมนะผมเตี้ยไปเลยทีนี้โอ้ย
เอาขอบคุณครับขอบคุณคุณอมรินทร์พรประธานครับต้องบอกว่าเป็น buddy คู่หูของท่านดรฤทธิ์ลือชานะครับที่มาประกอบบทเพลงให้กับพวกเราได้ฟัง
เดี๋ยว
ท่านผู้ครับผม
ผมชอบยืนใกล้ๆคนสวยๆมายืนใกล้ๆพี่หน่อยพี่จะเซลฟี่หน่อย
อ้าวนะครับ ระหว่างที่ท่านเซลฟี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาแห่งความอลังการระดับโลกที่ทางน้องสาวสุดน่ารักของท่านดรฤทธิ์ลือชาได้จัดเตรียมเอาไว้นั่นคือคุณนาเดียได้จัดเตรียมนายแบบและนางแบบนะครับแล้วได้เนรมิต แคทวอล์กตรงนี้แบบ exclusive สุดๆนะครับที่จะมาเดินแบบเพื่อเป็นของขวัญให้กับท่านดรฤทธิ์ได้ฟังแต่ก่อน หน้านั้นครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านพิธีกรคู่ของผมเป็นพิธีกรสาวสวยขอเสียงต้อนรับตบมือกับคุณแก้วเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ แก้วก็มาขอเป็นพิธีกรคู่อีกหนึ่งคนสำหรับงานกิจกรรมช่วงพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ
ครับคุณแก้ว
ก็จะต้องขอบอกว่าในช่วงต่อไปนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบ แก้วเองก็ไม่แน่ใจว่าท่านได้ทราบกันแล้วหรือยัง แต่ว่าในช่วงต่อไปเนี้ยจะเป็นช่วงแฟชั่นโชว์สุดพิเศษที่มีชื่อว่า Gala Dinner Birthday and Exclusive Fashion Show นะคะ by ห้องเสื้อ Irene Official นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะนอกเหนือจะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งนะคะ ที่น้องสาวของดรฤทธิ์ลือชานะคะ ได้เตรียมอย่างเป็นพิเศษเลย เรามีทั้งถูกต้องค่ะเรามีทั้งนายแบบนะคะ แล้วก็นางแบบสวมใส่ในชุดราตรีสวยงามรวมถึงจิวเวลรี่เครื่องเพชรที่ถูกจัดสรรกันมาอย่างดี ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันที่พิเศษมาก เพราะว่าเขาได้มีการทำการดีไซน์มาเพื่อ สุภาพสตรีทุกท่านเลย เรียกได้ว่าใครที่ใส่ชุดตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็จะรู้สึก strong มีพลังเรียกว่าสวยจากข้างในสู่ภายนอกเลยทีเดียวซึ่งในชื่อของคอลเลกชันนี้เขามีชื่อคอลเลกชันว่า
ครับผม
Turquoise Glamour Gown นั่นเองมาให้ทุกท่านได้ชมในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขอจัดแฟชั่นโชว์นะคะทางแก้วเองอยากจะขอความร่วมมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
ครับคุณแก้ว ครับ ให้นั่งลงนะครับแล้วก็
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีแขกในงานเนี่ยค่อนข้างมาก
เยอะมาก
เราก็อยากจะให้แขกที่อยู่ทางด้านหลังด้วยได้มีโอกาสเห็นถูกต้อง
ได้รับชมกันครับต้องบอกเลยครับว่าโชว์แบบนี้เป็นโชว์แบบ Exclusive ระดับโลกที่ทางน้องสาวสุดน่ารักคุณนาเดียนะครับนั้นได้จัดเตรียมมาให้เพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษกับท่านดร.ฤทธิ์เพราะฉะนั้นอยากให้ด้านหลังนั้นได้รับชมไปพร้อมๆกับเรานะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้านหน้านะครับนั่งลงนะครับเพื่อจะได้แบ่งปันนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Exclusive แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
ถูกค่ะ แล้วก็นอกจาก